โทษทีที่มากวนตอนเย็นหน่อย เพราะว่าผมก็จะมาพูดเรื่องนะ เพราะว่าผมชอบคนนี้มากกว่า เขาไม่เคยด่าใคร เขาไม่เคยด่าผมหรอก เพราะว่าเธอคนนี้ดูน่ารักดี แต่เขายังสนใจเราอยู่ ยังไงผมโปรโมทให้แล้ว แค่พูดเรื่องนะ ยังไงก็ตาม เขาชอบเกี่ยวกับอนิเมะ แต่ผมอ่ะชอบโอชิโนโกะ ส่วนผมอ่ะยังเคยดูเรื่อง X Hunter อยู่ ที่สำคัญผมก็อยากให้การ์ตูนอ่ะมาจีบเรา เพราะว่าผมก็ และไม่มีใครจะสนใจพวกเราทั้งชีวิตและผมอ่ะ ผมเป็นคนที่เป็นคนใจกล้าที่จริง และยังไงก็ตาม ผมอยากสนใจเธอคนนั้นมั่ง เพราะว่าผมเป็นคนที่เข้าใจกว้างที่สุด แต่ยังไงผมก็ ถ้าใครอยากจะพูดเรื่องของผมเมื่อไหร่ และจะเลิกด่าผมเมื่อไหร่ ผมก็จะไม่มีใครเจอเราและทำให้ผมทำร้ายจิตใจของผม อย่างไรก็ตาม ผมก็ฝากไว้แค่นี้แหละ ไปก่อนนะครับ ขอโทษที่กวนหน่อย